จะขอบใจที่ทางประเทศชาติบ้านเมืองแต่และประเทศเพิ่นก็ได้มีการเปิดและก็ได้มีการเปิดการท่องเที่ยวเป็นที่เห็บห้อยแล้วเนะวาะว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามในแถวประเทศลุมแม่น้้าคของโดยเฉพาะประเทศลุมแม่น้้าคของประเทศอาเซียนของพวกเฮาก็ได้มีการเปิดเรียบร้อยแล้วนี่เป็นครั้งทําอิทในหอบ2-3ปีที่จะ,ะได้เดินทางออกนอกประเทศวันนี้กำลังจะเดินทางจากเวียงจันทน์ไปบางเกาะแล้วก็บางเกาะพนมเป็น คิดว่าจะมันบ่มีไดร็กไฟมือน,นี้เนาะความจริงมันมีเดเร็กไฟเพียงจันท์พนมเป็นแต่ว่ามือน,น,นี่มือที่วูเขาออกเดินทางมือน,นี้เนาะบ่มีบาบ,าบามีไดร็กไฟก็ฉะนั้นจะต้องไปต่อเครื่องบินอยู่กรุงเทพแล้วก็จะรอนั่งเครื่องบินอยู่สุวรรณภูมิสี่ชั่วโม,มงตอนนี้วูเขาก็ มาฮอดสุวรณภูมิ4ีชั่วโมงแล้วเนื่องจากว่ามันบบได้มีคอนเน็กชันที่จะบินต่อเลยพวกเขาต้องเช็คเอาท์ออกจากสนามบินชุวรณภูมิแล้วไปเลาะกินข้าวกินอาหารอยู่อยู่ในสนามบินนี่เราจะออกไปนอกก็บ่ได้เนาะเพราะออกไปนอกได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาเนื่องจากว่ามีเวลาจำกัดตอนนี้พวกเขาหลังจากได้กินข้าวกินน้ําเรียบร้อยแล้วก็มาสแตนบายเกมจะไปเช็คอินเพื่อจะอ่า บินไปต่อจุดหมายปลายทางคือพนมเปญแคนเบดีอ่ะตอนนี้กับผู้ซื้อวาชนาบินชุวนณภูมิกับเป็นรอบ2ปีกว่า3ปีเนาะ,ะบ่ได้มากับบรรยากาศเริ่มคึกคักข,ขึ้นมาเป็นพิเศษมีคนนักท่องเที่ยวจะเดินทางวันนี้พวกเราะจะเดินทางจากอ่าบังกอกแมนอ่าสมายแอร์สมายแอร์บ่ะแมนบอแมนจากอ่าเดินทางโดยสมายแอร์แลวก็ การเดินทางเวียงจันทน์บางกอกก็ใชสเวลาสุโม,มงกว่าเนาะแต่ว,วันนี้จากบางกอกไปพนมเปญก็ใช้เวลาสุโม,มงกว่าคือกันตอนนี้ก็บ่าย2องโมงสามโมงพวกเราก็น่าจะไปฮอดพนมเปญอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตก็ประมาณ4ี่มงป่ายหรือว่า5้าโมงก็จะได้ออกจากสนามบินแล้วก็จะมีรถอ่าบุมีรถบ่มีรถมาับเนาะก็จะมี พวกเราก็จะขี่แท็กซี่ไปโอ้โหสนามบินบริมาด์ดแล้วมีเครื่องอโตโมติในการอนามัยก็ถือว่าอ่าอินโนเวทพัฒนาขึ้นเนาะมีเครื่องบ่ต้องมีคนระวังไว้คนเฮาก็จะตกงานหลายขึ้นเพราะเนื่องจากว่ามีเครื่องอนามัยอยู่ในสนามบินแล้วอันนี้ก็น่าเป็นห่วงในอนาคตคนอนามัยอาจจะน้อยลงจักรยาเนาะก็ยังมีหลายเวียกที่ว่าพวกเฮาจะต้องได้เห็ุอยู่เช่นเดียวกันเดี๋ยวตอนนี้ กะขึ้นเครื่องสมายแอร์ไปเรียบร้อยแล้วจะเดินทางไปพนมเปญเดี๋ยวไปพบกันที่พนมเปญเลย จ้าวลคัมทูพนมเปญอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตตอนนี้พวกเราก็ได้มาฮอดสนามบ,บินพนมเปญแล้วก็แปลกของแปลกตามาพนมเปญก็เห็นว่ามีรถตุกๆอ่าน้าฮักดีเนาะรถตุกๆน่าฮักดีรถตุกๆน้อย,ยค่ขี่ได้สองสามสี่คน <S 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 พวกเราจะนั่งแท็กซี่จากนี่ไปสนามบ,บินเออจากสนามบ,บินไปอ่าไปฮองแฮมก็เพิ่นบอกว่าตอนนี้กำลังทีมงานกำลังเช็คเบือ้องยวัตรอะไรเนาะ โอเคได้แท็กซี่เรียบร้อย18ดอลลาร์จากจากสนามบินไปฮองแฮมในเมืองอยูซ่งพวกเขาจะไปพักอยู่ใกล้รอยยพาเลสรโยยพาเลสหรือหรือพระราชวังมิวเซียม,มของ ค่ะคัมพูเดียเนาะของพนมเปญกับอยู่เดี๋ยวพวกเราเบิ่งนอ๋อรถแสดงว่าสามารถขี่รถตุกตุกแบบนี้ไปได้เนาะเดี๋ยวเพิร์นโบนี่นําให้ขี่เอเนนนพนมราะว่าจะภาพิ่นบอกว่ามันอ่ามันอาจจะใช้เวลาหลายแล้วก็ยังบ่ได้เดินทางไกลนี่บ่ได้ปดสขี่ว่าซั่น38ก็บ่เป็นหยังพวกเฮา3คน นางทางหลังซสีคนนางทางหน้าแต่ความจริงความจริงเพิ่นบอให้นางล่รถแท็กซี่บอให้นางไลวันนี้เนาะบอให้นางมาห้องซสุดสุดกระสานทางสองทางหนึ่งสิเดยะ่เนาะทางแท็กซี่บอกว่าโอเคพกเาเบไปเงบรรยากาศพนมเปญไปแล้วกัน เจ้าก็ถือว่ามาถึงห้องแฮมเรียบร้อยแล้ว We a arriving at hotel now waiting for lobby for check in ตอนนี้ก็มารอท่าเช็คอินบึงว่าเนาะจะได้ห้องจังไดเดี๋ยวไปทารอท่าบึงบรรยากาศนะลอันนี้ห้งแฮมอ๋อเป็นหงแฮมขนาดอ่าน้อยเนาะปหนหงแฮมน้อยๆแต่ว่าค่อนข้างแพงพอสมควรราคาคืนหนึ่ง47ดอลลาร์คืนหนึ่ง47ดอลลาร์ include breakfast กะ ถือว่าแพงพอสมควรถ้าเปรียบเทียบเงินลาวก็47ดอลลาร์นี่ก็เกือบว่าประมาณคันเลทปัจจุบันนี่กับ7 8็ดแปดโม,ม่นฮอด8แสนเอ้ยบ่ฮอด6แสนฮอด6แสนกีบหรือบ่แกบ,บ่เป็นหะยังเนาะบ่เพราะว่ากล่องผสมหรือว่าจะเฮ็ดเวียกยงแฮมนี่เป็นเวลา3-4มือ้อแล้วก็จะนอนพักอยู่นี่เลยพออันนี้เป็นศูนย์กลางอยู่ใกล้พระราชวังแล้วก็อยู่ใกล้แคมป์ของสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ พักพรคิดว่าบริเวณนี้จะเป็นจุดที่ดีที่สุดสําหรับพนมเป็นเพราะว่าเพราะว่าปัจจุบันต้องเดินทางไปไกลแถวนี้ก็สามารถยางเลาะแถวนี้ได้เนาะไปพระสาชวังไปเข้มของหรือว่าไปเบืงอ่าพ Park หรือว่าไปทางใดก็ได้เนาะก็ถือว่าเวลคัมดริงสุดยอดบรธรรมดา้องแ้มน้อยอยู่แต่ว่าการบริการก็สุดยอดดีขอบใจ thank you for soft drink เดี๋ยวเช็คอินเรียบร้อยเราจะไปเบิ่งห้องน้ากันว่าอันนี้ทั้งในทั้งตึกนี่จะเป็นสีขาวหมดแต่ว่าในห้องนี่ก็ผ้าปูก็สีขาวเนาะแต่ว่าที่ตกใจคือหมอนหัวกับดอกไฟนี่เนาะมันเป็นสีสีแบบหน้าหักเกินไปเนาะสีแบบหน้าหักเกินไปเออก็ทั้งในจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยอันนี้อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าก็จะเป็นสีแดงเนาะก็สีหน้าหักประมาณนี้แหละ จะห้องพื้นโดยสีแดงหรือสีชมพูก็มีอ่าบนสามารถเบึงวิวได้ทางหลังก็มีตึกทางข้างก็มีตึกทางหน้าก็มีตึกก็คิดว่าเป็นห้องอ่าอยู่ซั้นสี่ซันหาเนาะครับจะอยู่ซันหา <c oughs> นี่เนาะโคมไฟสีแดงเปิดไฟใส่พอดีเป็นสีชมพู กคหน้าฮักดีแต่ว่าทางฝาเงินทางประตูทุกอย่างจะเป็นอ่าจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย้องแฮมอย่างน้อบานีปานิยกิเดี๋ยวมืดตอไปจะพาไปบึงบนพระสว่างเรียวจะไปเที่ยวชมตัวเมืองของขนมเป็นเนาะเดี๋ยวมืดตอไปพบกันในคลิปต่อไะ